ขอเชิญชวนทุกท่านได้อัปโหลดภาพนั่งสมาธิเข้าร่วมแคมเปญเพื่อทำลายสถิติโลกกับ Guinness World Record ในหัวข้อศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิที่มีจำนวนภาพมากที่สุดในโลก เป้าหมาย หนึ่ง ล้านภาพนั่งสมาธิ วิธีการใช้เว็บไซต์ทำตามนี้นะคะ กดอัปโหลดภาพนั่งสมาธิของท่าน กติกาการเข้าร่วมภาพส่งภาพนั่งสมาธิ เป็นภาพนั่งสมาธิหลับตาเต็มตัวอยู่ในอิริยาบถนั่งหรือนั่งเก้าอี้นั่งพื้นก็ได้ ภาพนั่งสมาธิจะนั่งกันหลายคนก็ได้และเห็นชัดเจนว่าเป็นการนั่งสมาธิ ภาพที่ไม่ควรอัปโหลด ภาพที่มีลายน้ำบนภาพ ภาพที่มีการตกแต่งใส่ตัวหนังสือ ภาพที่มีการตกแต่งแล้วไปวางบน background อื่น ภาพไม่ชัดภาพเบลอ ภาพที่มีเฟรมหรือกรอบ ภาพนั่งสมาธิครึ่งตัว ภาพที่อัปโหลดได้ ภาพนั่งสมาธิ ภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่ม ภาพนั่งสมาธิบนเก้าอี้ คนที่อยู่ในภาพต้องโดดเด่น ซึ่งเริ่มกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสันติสุขภายใน ไปจนถึงวันสมาธิโลก หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง นี่คือตัวอย่างภาพนะคะ และตัวอย่างภาพที่ไม่ควรอัปโหลดค่ะ คือเห็นส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่ามีการตกแต่งไปแล้วนั่นเองนะคะ กดเลือกภาพค่ะ เลือกใส่แคปชั่นค่ะ แล้วก็กดอัปโหลดภาพนั่งสมาธิค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมกันแชร์แคมเปญนี้นะคะ สาธุ